สคริปต์การทำงานรีวิวแอปบน Google Play ด้วย AI Start เป็นบล็อกเริ่มต้นสำหรับรันสคริปต์ เราจะกำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 App Name กำหนดค่าเป็น Lemon Egg 2 กำหนดค่าเป็นคำสั่งให้ AI พร้อมเขียนข้อความให้ Is install app ตรวจสอบว่าแอป Google Play Store ติดตั้งอยู่หรือไม่ ตรวจสอบจากแพ็กเกจที่กำหนดไว้ ADB Command นี้ใช้สำหรับปิดแอป Google Play จากคำสั่ง am force stop และ ADB Command นี้ใช้สำหรับเปิดแอป Google Play โดยใช้คำสั่ง Monkey เปรียบเสมือนแต่บนหน้าจอ Is Open App นี้ใช้สำหรับเช็คว่าแอป Google Play ได้เปิดแล้วหรือยัง ถ้าเปิดแล้วจะมาที่ทัชนี้เพื่อกดตำแหน่งที่ต้องการค้นหา โดยระบุตำแหน่งด้วย XPath Type Text นี้ใช้พิมพ์ข้อความลงในช่องค้นหา ระบุตำแหน่งด้วย XPath และดึงข้อความมาจากตัวแปร Plus Key นี้ใช้สำหรับกดปุ่ม โดยจะกำหนดเป็นปุ่ม Enter เหมือนกับกดค้นหาบนหน้าจอ Condition นี้ใช้ในการตรวจสอบหาแอปที่ค้นหาว่า มีในหน้านี้หรือไม่ โดยเช็คจากค่าตัวแปรที่กำหนดไว้ ADB Command นี้ใช้เลื่อนหน้าจอขึ้นลงเพื่อหาแอปที่ค้นหา Find Text ใช้ค้นหาคำที่กำหนดไว้ตอนค้นหาเมื่อเจอแล้วทำการกดไปที่แอปนั้น ADB Command นี้ใช้เลื่อนหน้าจอขึ้นลงโดยกำหนดค่าเริ่มต้นและค่าสิ้นสุด Find Text นี้ใช้สำหรับค้นหาคำที่กำหนดไว้ Touch นี้ใช้สำหรับกดให้คะแนน 5 ดาวตามตำแหน่งแกน XY ที่กำหนดไว้ Gemini นี้ใช้ในการสร้างข้อความจากค่าตัวแปรที่กำหนดไว้ โดยใช้ API Gemini ของบัญชีคุณ Type Text นี้ใช้สำหรับดึงข้อความในตำแหน่งที่ระบุเอาไว้ที่ได้จากค่าตัวแปร โดย Gemini จะ prompt ข้อความจากคำสั่งตัวแปร AI prompt ที่กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก Find Text นี้ใช้สำหรับกดโพสต์แสดงความคิดเห็น Find Text นี้ใช้สำหรับกดปุ่มเสร็จสิ้น ส่วน ADB Command นี้ใช้สำหรับปิดแอป Google Play เมื่อทุกอย่างทำงานเสร็จสิ้นแล้ว ตัวอย่างการทำงานของสคริปต์รีวิวแอปบน Google Play หากสนใจโปรแกรมติดต่อแอดมินได้เลยครับ